เจอพิกัดไหนเจอพิกัดแล้ว เจอพิกัดอันนี้ก็เลยว่าห้าสิบเพิ่น
นะ
หน่อใหม่อีกนะ
น่ะ นั่นแหละจังหวะ
เอาปั่นเข้าปั่นเข้า
อยู่นี่สามโต๊ะขามบนนี่อยู่นี่
สี่บ่
นี่เสือยิ่งแล้วแหละ
เอาทุกคนตอนนี้ก็ตอนเช้าๆห้าโมงเขาทุกคนนะ นี่ก็สิเข้าป่าได้บัดนี้ แต่ว่าตอนนี้นี่จะแม่นฝนจะแม่นน้ำเหมาะเสียงปุกปักปุกปักปุกปัก ฮะเดินทางทุกคน คนฟอยยักทุกคนเสียงปุกเป๊กปุกเป๊กปุกเป๊ก เห็นห้อยหมูเลยทุกคนความทางใหม่ๆ หนึ่งตัวทุกคน สองตัว หนึ่งตัวนี่ความนั่น ตัวที่สองตัวความนี่ ความตัวนี้ ตัวที่สามทุกคน ตัวใหญ่ทุกคน นี่เราก็สิไปลัดพุ่นนะทุกคน ไปลัดมันสิมาเข้าดงทุกคน ตอนนี้ก็แจ้งนะทุกคนแต่ว่าผลนี่ ผลย่อยย่อยย่อยมาไม่เริ่มมาแห้งมาแห้งมาแล้วทุกคน หมูนี่บางทีก็มันนอนอยู่ดงนี่ทุกคน มันนอนอยู่ดงนี่มันก็ลงไปนี่ ลงก็ลงโกนพุ่นทุกคน แต่ว่าบางทีก็มันมันเคยนอนอยู่นี่นะทุกคนนะ อ่ะทุกคนตอนนี้ก็เฮาก็ลาดตระเวนอ้อมนะทุกคน หมูนะมันเข้ามาทะบุมันมา เอาละเข้ามานี่ทุกคน เข้ามาเอาเลาะมานี่ แต่ว่าเลาะไปนี่กระดานนะทุกคน แต่ว่าหมูบริน้อยกายหมูนี่อาจจะอยู่ดงนี่ แต่ว่าเฮาสิเข้าไปก็ฝนมันตกทุกคนมันพังหญ้ามันมีเสียงมัน เสียงใบไม้ปกเป๊กปกเป๊กนี่เฮาก็เมื่อหาทีมงานนะ เอาหาทีมงานมาอ้อมหรือว่ามาโห่ทุกคน เข้าดงที่สามโตประมาณสองเสาะปลายเกือบสามเสาะ ไปทุกคนหมดเดินทาง อ้อด่านเมื่อหาทีมงานมานำก็มาโห่ก็ แต่นำผู้เดียวยังบ่ได้ยิงมันทุกคนเพราะว่าเสียงมันใบไม้ดังปกเป๊กปกเป๊กปกเป๊กมันโอ้เสียงอย่างเสียงยา นี่ทุกคนอันนี้คือด่านนะทุกคน แต่ว่าหมูนี่มันเข้ามาทุกคนทุกคน มันล่อมาเลย แต่ว่าเราว่าเวนอ้อมแล้วบ่เห็นนะบ่เห็นกายอาจจะอยู่ดงนี่แหละ แต่ว่าผลนี่ย่อยๆทุกคน ปุกเป๊กปุกเป๊กปุกเป๊กนะฝนนี่นะ ไอ้ยันถ้าฝนตกแห้งเท่านั้นละทุกคนเลย อ่ะมาทีมงานก็ทุกคน มา
เจอพิกัดไหนเจอพิกัดแล้ว เจอพิกัดคนหลายแล้ว
อ่ะ มาทีมงาน แต่ว่า
ครับด่วน
ทีมงานว่าปั้นข้าวก่อนบ่ ปั้นข้าวยังไป
ได้ของเล่นเด็กหน่อยเลย
<laughs> เออเล็กน้อยแล้วผู้ใหญ่เลยเนี่ย
มันไปบ่ได้ไกลเลยจ้ะ
เออ <laughs>
กันไปไกลแล้วก็แม่นแล้วเลย
เออจักรัก
ได้ฉันบ่หลักหนึ่ง
อ่าเท่ารักหนึ่ง
ได้ทอได้ได้ยินแต่ บางเฮาอยู่หอนนี่หนึ่งได้
ลักดึงคันสิหอดกะ
เนาะหลักหนึ่งอะเด้อว่า
เออ
เออกันบ่เราอยู่นี่น่ะไม่ฮอได้รักหนึ่งได้
เออ
นั่นแหละ
ฮอดด้วย
ว่าแต่เขาอยู่ฮุบเนี่ยกันไหลเป็นลักหนึ่งซะ
เออ
อ่า
เขาอยู่ต่ำเด้
แม่น อันนี้ก็เลยว่อหาซุเพิ่น บ่ได้ยินเสียงตอบปะว่าจุ่มน้ำจะบ่วะ
<laughs> จุ่มแห้งแล้ว
ว่าเฮ็ดที่เฮ็ดที่หล่นนี่จุ่มน้ำจะได้ปะ
<laughs>
โยว่อแนวใดก็บ่ได้ยิน มันมันได้บ่ไกล
โอ้เบิ่ง มันรุ่นใดนี่ เออ
ประมาณ
เบา
ประมาณลักลัก
เบาเนาะ
ประมาณลักหนึ่งถ้าเกิดว่าอยู่ในอัน
อาเจ้านาคบอยพัน
ก็มันรุ่นดำแล้วของข้อยนะ
อืม ได้ได้ไกลสามลักคือว่าสามลักสี่ลักบ่
เออ อ่ะตอนนี้ก็หมูที่เฮาตามห้อยก็ทีมงานพอเลยบังคับคืนกกห้อย ทีมงานพบเลย แต่ว่า ที่กินข้าวก็ยังไป
อันนั้นจึงไป เดี๋ยวให้ทีมงานมาร่วมโตกันก่อน เพราะว่าอันนั้น
โอ้โต
โอ้ได้ย้อนมันอยู่เด้เนาะ บ่ได้เยอะซ้ำเดี๋ยวนี้ฮะ
อัน
วาง
บ่ทางนี้มันซื่อเด้ กันลงไปตาม
ก็แน่แม่นนั่นคอยเฮาก็มีท่านมัน
อืมบ่ทันมันปีนกลับล่ะ
คอยเว้นเฮามาว่าจะเฮานี่ละ
อืม
แล้วมันปีนคืนน่ะมันเสียงน้ำหม้อนะก็เรามีเฮามันฟังเสียงยะ
อืมแม่น
เสียงปกปิกปกปิกหรือจักแม่นเสียงมวยมันเสียงน้ำหม้อ
สามโตแล้วว่าดองจิตจัดจิตจัดเลย
โอ้ตัวบางใหญ่บางใหญ่ใด
บ่ยิงเนาะ โอ้บ่ทัน
พอจบเจอเนาะ
ปั๊บมันกระโดดเลยก็
อ่ะตอนนี้ก็นำทีมงานมาโฮมโตกันแล้วก็ หากินข้าวกินน้ำก่อนทุกคน ยังไปนำหมูป่านะ กำลังนำทีมงานมาโฮมบัดนี้
เปิดมาแล้ว ทางยังใส่กันหลบผักก่อน
อ่าโอ้ลงมาเลย รวมตัวกันบานนี่
เขาอิ่มไปโทษเป็นเขาผมมาเข้าเดิมมาหน่อย
กำลังนึ่งข้าว เอ้าข้าวนี่ก็มาอยู่
มาใหม่มามาไว้
ยันบ่พอกิน
เออยันนี่พอกิน
เข้ากะทันสุกบ่
เกือบแล้วแหละยังไอ้คน
ย่างเนาะ
เขาล่นป้า
คนกำลังที่สุด
พอดีแหละ
มาครบยังแต่มาบอล
หมอบอลพี่นั่นไอ้บ่รอบเช้านะ
อืมอันนี้แหละมานะ
มาเลย อ๋อสุดยอดเลย
บ่ได้บ่ค่อยพลาดได้
เออชิ้นยอด
เออแม่น
ไป
เลยแหละ
น้องไม้บ่พักบ่บ่
ว่าแต่ไปแล้วบ่พลาดเลยบ่
ไปเลยได้โลด
แน่นอน
ลอยลีส
หน่อใหม่อีกนะ
น่ะ นั่นแหละจังหวะใส่ทำบ่ไกลเลยมีแต่หน่อไม้กับหน่อไม้โย่
<laughs> หมดน้ำหน่อไม้นี่กินบ่จ้ะ
จังหวะนี่แหละ
กินลำมัน
<laughs> กินบะกังใครได้ได้เฮ้ยแซ่บอยู่ได้
เบิดยามหน่อไม้ประเฮ็ดโบดเฮ็ดโบดเฮ็ดโบดกระด้างเด้น้ำคอนน้ำยังหะเด้
อืม
มาเพิ่นซอย
กักก็ได้
แซ่น้ำ ให้มันอ่อน
ยำกระตุ้ยกระตุ้ยบ่ หันกับอ้าวแซ่บนี่พี่น้องแซ่บนี่พี่น้อง
เออ
แต่
ใครว่า
ปิดคลิปปุ๊บเลยมันยาวเลย
แซ่บไปรีพี่น้องนี่คือ
โอ้ยแล้วบ่
บัดอันไปถ่ายออกกันยังเป็นเส้นเฮ็ดบดคือเก่า
จะแกงจะบ่แกงเลยบดนะ
เออแม่นถ้าได้เห็นบทได้มีเละได้เห็นบทกระแดงอันใด
อันนั้นเฮา
กอด
มัน
อันเก็บใช้พวกเสือเต็มเอิกแล้วก็ตบเอิกพร้อมอีกนี่ไผเฮ็ดเพิ่นโลด
กัดบ่ได้
<laughs>
เฮ็ดบดล้วน คันชัดผีซะเต็มหวดคักกว่านี้เสียเออ
พอเห็นเมื่อคืนนี่นะ
เห็นอยู่
ทางบ่ยิง
จะยิงแล้วพัดลิฟต์ขึ้นเทิงว่าจะยิงกะคักพัด ขึ้นไปสูงแล้วพัดบ่แน่เบิ่งนี่ก็แห้งแล้วเลยบาดนี่
มันไม่แน่มึงละแอวจูบ
เอ๊ะมันจังกันได้ไอ้
จูบแควกแควกกันเลวมึงรู้ได้
ว่าหาทีมงานแล้วมึง
รอบกอกแล้วเนาะ
เออเราเฮ็ดแควกแควกกันเลวมอกมึงรู้ได้ ก็มันมีเลวบางไพ่แล้วจูบโลด เนี่ยแนวปั้นเสามื้อนี้ก็ ผลผลผลไก่เนาะ เครื่องในมัน เอา
เอามาหน่อยไหมนะพันมา
ปั้นเข้าปั้นเข้า เอา มามา
บ้านน้องซาอิ่มเลยไว้เลย
ยังหากะอยากกินเดี๋ยวนี้
อันเด้อเออ
อย่าบอกอิ่มได้ <laughs>
เนาะ ปันเสา
เอาบ่ได้ตักเนาะเฮ้ย
อืม จังเนาะ
ก็ได้หอมเนาะ หอมเปิด
เอา
หนาวเว้ย มัน
พากันกินข้าวห้องท้องก่อน
อ่ะตอนนี้ทีมงานมาครบกินข้าวเดินทางกะไปโห่บัดนี้พุ่น ทีมงานยังก่อนละพุ่น
อยู่นี่สามโต้ขามบนเนี่ย
อยู่นี่สามโต
สี่บ่
นี่เห็นโต๊ะข้างในอยู่นี่
ลุดๆเลย คือบ่ห้ามโลด
สี่บ่
เด้
เห็นตรงข้ามมันสาม
ทางโต๊ะกัน
พูดอยู่พูด
ลัดไปไหนได้บัดนี้
น้ำเลย
เออนำ
น้ำเขาก่อนจะน้อย
ฮะ
จะโคตรนำ
นำเขาก่อน
นำมัดคนนี่บ่
มันยังบ่ฮอดบน
ข้ามห้องไว้พุ่นดอกมันจะหก
ไปนำเลยฮิป
เบิ่งสถานการณ์มันไปทางเลยยังรัดเนาะ
เออ
ไปลงกัน
ทางมันเขา
ตามทางรถไถพุ่นเลยไปลัดพุ่นเลย
ไปนวดเขานวด
กระโดดเป็นแหลกเนาะ
อ่ะทีมงานเฮาพากันเข้านี่ไทยน้ำห้อยแล้วก็ เฮาไปสามสี่คนแล้วก็ไปทางพุ่นก็มี แล้วก็เฮาก็สิกับพานแอนี่เวเวนลัดปุ๊ทางนาปุ๊ เวนลัดปุ๊ทางไป อ่ะเฮามาลัดกันนี่ก็เห็นห้อยความทางแล้วทุกคน มานี่ก็เลนยังเลนอยู่นะ มันที่ขึ้นคนตอนนี้บ่ โอ้ยทุกคนห้อยมันบักง่าย
สามโตปะ
แล่นครับผม
พาเข้าไปรถเจ้าพารถ
เออเดี๋ยวเรา เออ
พอสิไปทางแรงไปทางนี้
อืม
เดี๋ยวพาเข้าไปแล้วไต่ทางตัวนั้นได้ ทางแคบนี่เด้ทางซ้ายเส้นตัวนี้บ่ลงเส้นลุม คันมันความลงนั่นแล้วตัวลงเส้นตัวนั้นแล้วไปรัดอยู่ห้องบนเหวรถ ห้องตัวชายเหว เราตัวนั้นแหละมันจะอยู่
เออเล่าตัวนั้นเนี่ย
เออ
อ่ะ ทีมงานผู้นำก็นำวันนี้เฮาสิไปลัดบัด
ไปพาเข้าไปรถสิ บ่ไกลนี่พี่สิบ่ไปนำหมู่แล้ว
หมู่ในโฉมหน้ามันลงไปจะนี่ทุกคนแต่ว่าทีมงานเราไปลัดอยู่ แต่ว่าทีมงานผู้นำนำนำเข้าไปนะทุกคน เสียงอะไรน้ำอ้อยก็พอดอยู่ในทุกคนแต่ว่าหมู่นี้มันมาแน่นี่ เอาชีลัดแถวนี้นะทุกคน แต่ว่าทีมงานเราไปลัดก่อนแล้วก็มีทุกคน ตอนนี้มีหอยเก่ามันทุกคน หอยเก่ามันบนตะลึบกักนี่ หอยมันไป อ่านว่าหมูนี่มันมาแถวนี้นะทุกคนมาแถวนี้ ลัดทันแล้วทุกคนลัดทันแล้วบ่ให้น้อยกาย แต่น้อยก็นำอยู่นี่ เสียงหดอยู่นี่แต่บ่ให้น้อยกายทุกคน อยู่บริเวณแถวนี้แหละแถวดงนี่แหละ เสียงวอดก็พอวอดวอดมาอยู่ หมูแล่นแล้วทุกคนหมูแล่นแล้วได้น้ำห้อยเอิญหมูแล่นแล้ว แล่นจะจึกไปเลยทุกคน
โอเคโอเค
เอามาลัดน้ำแล้ว
งั้นแล้วคือกูห้อย
ฮะ
คือกูห้อยบ่
อะไรวะ
ว่ามันเป็นเล่นคือกูห้อยบ่
เออมันปีนขึ้นอย่างวะมันรัดท่านทั้งพี่เลยทั้งพี่ทั้งพี่
นี่ดอดอันนี้หน่อยหนึง เฮาบ่อยู่หอมที่มันออกทางกลาง แอดอยู่หั่น
เอาคนรัด
คนสองคนบ่บุ้มที่
นี่ปุ๊บปุ๊บรถตั้งเตอปุ๊
แต่พรใหม่นี่ก็คอยฮะ
เออ
มันออกนะของคอยลัดสิเพิ่นนำมาคอยยางมาละ
บุ๊บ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 ออกไปรัดทั้งพี่
โอ้ย
หมูนะตัวยื
เออเฮาก็อยู่ทางหลังเด้เฮาอยู่หอยหลังเฮา
มัน มันแลนออกแล้วหันคอยบุเข้าไปห้าห้อยไอ้แอดกับผู้ที่ปโลมาอย่างน้อยเดียว อาจจะมาไวกว่าหันเจ้าสิได้ยิง มันใกล้ๆกับตุคอยหนึ่ง
เออ
ตุกันอยู่กับหมูน่ะ ใช่เลยปาโวดเอาทำนั้น
บ่มามันเดียวหมดบ่
เออ
ตอนนี้กำลังลัดทุกคน ไทยน้ำไม้กำลังนำมา หมูแลนมาปองนี้ทุกคน
ท้องยังมุ้ยไผลัดอยู่สองเทื่อลัดก็เลือกยังบ่เห็นคน
ไปฆ่าบอดอนจากเพิ่น
โยหมูห้องกีกว่า
เพิ่นก็ว่าหมูห้องกีกไม่หันคอยก็ไปเนาะแนวว่าอาศัยว่าย้ายกันไปแบบนี้ฆ่าเพิ่นเลยกะอาศัยรัก
ย้ายกะ
นั่นแหละคือเพิ่นต้อง
โบด โบดน้ำโบดนี่แหละตุ้มตุ้มตุ้มไป
เออ
โบดยับยับยับไปก็ยับยับยับไปก็น้ำไปลัดไปเลย
ไปเรื่อยๆเนาะเจ้า
โบดนะ บ่ได้ใกล้เพราะตอนได้ยินเสียงหมูห้องนะ อะไรจังเกี่ยวออกนะ
มันขามห้องแล้วมันเลาะห้องมาเขาก็นำห้อยมาบริปะนี่ ขึ้นมาขึ้นมาเนี่ยบริปะจะห้อยเลยก็ขึ้นมาใส่บอลเก่ามันนี่นะ
ยันหอยจะ
หมูเฮามัน เฮาไปเฮาเฮาย้ายกันไป
หอยมันก็นี่
แต่หมูมันไป
มันต้องคนมันลง
และน้ำบ่ได้ลัดหน้ามันจะเถื่อเฮาไปนะเนาะ
เอาตะโนดมาลอยในที่อยู่ในนี้มาลอย
มันต้อง ผู้ใดผู้หนึ่งโลด
<laughs> อยู่ในนี้
โอ้ยสำนีเสือยิ่งแล้วแหละ
เออ <laughs> มันแหละดิ
มันสิไกลยังนี่
เสียงเกเลยเลยวะ
เฮ็ดได้ป่ะนี่
เฮ้ยจีช้ำไปเลยซ้ำค้อนไม้ไปแล้วกับเพิ่นไปลุดๆๆไปฟัง
บ่ เฮ็ดได้ป่ะนี่ตัวได้เป็นตัวกุ๊กตัวปลายป่ะนี่
ให้เรามาก่อนยัง เฮาน่าจะจะลงห้อยมันมันสลับห้อยกันอยู่อยู่แถวๆนี่นะแถวบ่ไกลนี่นะ
อ่า พากัน
เออ
หมูนะมันขึ้นมาพี่แล้วนี่มันมีเหล้า
ปรึกษากันเนาะ สินำไปได้ได้อีกบัดนี้
หกนี่นี่เหล้านึงนี่สงสัยมันสินอน เพราะมันเคยนอน
นอนแล้วหมูนะตอนนี้นะ
แม่มันอยู่นี่
เออมันนอนแล้วมันมัน
หมูมันจะนอนแล้วนะหมูนะ
แม่มัน
นอนแล้ว
นั่นกักอยู่นี่
เพราะว่ามันบ่ได้นอนเลย
ตอนนี้กับทีมงานกำลังเข้าไปนำห้อยอีกทุกคน เลาะๆไปในนั้นนะทุกคนนะ แต่ว่างนึงนี่ลงห้อยทุกคนแต่วันซื้อห้อยได้แล้วนำต่อ อ๋อตอนนี้ฝนก็มาทุกคนฝนก็ตกลงมา แต่ว่าทีมงานแนะนำต่อทุกคน ตอนนี้กับทีมงานยังนำอยู่ทุกคน
กับหอยเก่า ความของบริมือของ
ไรลงห้อย
ฮะ
ถึงห้อยเก้า
โอ้ยเก้าแล้วขึ้นมานะ
ยังว่านี่แหละนี่นำขึ้นมานี่แหละคิดว่าน่าจะขึ้นไปใส่ห้อยเก้าฮะ
ตีนนะ เก้านั่นแหละ
เออ เฮ็ดได้ป่ะนี่ เลิกชาน
นอนอยู่แล้วนี่
มือ
ผสมซะก่อน
ที่จะเลิก
หากินข้าวเนาะ
พลังแล้วก็จึงมากันไหมไปไหม
กินหยังอีกบ่ได้มีหยังให้กิน
บริหารได้เลยเฉยบริไปเลยไปต่อเลยเลย
โอ้เนี่ย ต่อเลย โอ้ยเมื่อยิงข้าวละ เอามาหอนี่กะลงห้อยพี่น้องเอ้ยซ้ำไปซ้ำมาลบไปลบมาเอาห้อยบ่ได้หลายห้อยโพด
มันฉลาดเลยลำ
มีแต่ แยกย้ายกันไปบัดนี้เนาะ
อืม
เอาแล้วแต่ผู้ใดเมื่อยก็กลับเมื่อ
หากินข้าวแล้วหาลัดแรง
มือเข้าเลย
เติมพลังซะก่อน
มือเอาเหี้ยวไปชื่อเฮา
โอ้ยังเมื่อเติมพลังเลยนี่
ไว้แหละสี่
พลังรุดล่ะ <laughs> เมื่อยิงเข้า
สี่ลบเลยลบไปลบมาอยู่นะ
ทีนี้พากันย้างลงนี้แล้วนะ
จำแจ้ก็เซฟแล้วนะมื้อนี่ ฮะ
เป็นช็อต
คือบอกมื้อนี้
เออนี่บุมานี่ละบุขึ้นไปสดาน
เออนั่นเป็นบูนเป็น
ขึ้นกระทือดันบอลที่จะวางโทรศัพท์เขาเลย
อืม นี่ได้
อืม
เอออะรัดมื้อนี้แล้วจ้ะมื้อหาย
ยางอ้อมไปพี่ก็ได้
อืมตอนนี้ขึ้นมาฮอดด่านแดดบาดนี่ คือสิบ่มีฝนตอนแรกนี่ คือว่าสิมาไอ้บ่ตอนแรกนี่ฮะ
ยังว่าบ่ได้
คือสิครึมๆตั้งนะ
ยังว่าบ่ได้
มีแน่นอนเนาะ มันจะมายามเริ่มมันมาแล้วมัน ได้บอล ได้บอลยิงไกลนะ
บ่ถือ
มีลาย
ไกล บินขึ้นใหม่มันเห็น
เอาทุกคนมาฮอดแล้วก็ บ่ได้พี่จังทีมงานกะ ทำเจ้วบัดนี้
เห็นว่าไง
กิน บ่ใกล้กับไปน้ำเดียวแต่มิดจักเฮเยอะ
มาดอนบ่เห็นลาลาละมาอีก
ไม่เห็นบ่ใกล้ใช่ปะนี่
เรามาจำเจียเราไปใหม่ กินเจละจมมูมาไกล
บ่ใกล้นี่เฮแล้วบ่ใกล้
บ่ไกลไปแต่เช้านี่ยังบ่ได้มาบ่ ไปหาดีนอนใช่เด้บ่ไกลนี่ ปู๊แดงๆแล้วนี่
แม่นอยู่ทำมันบ่บ่ไกล
แม่น
เฮ็ดบ่
เออ
แล้วก็พันอยู่ว่างาน วางหนึ่งเขาแล้ว
มา พัน
พันว่าตะหนวดนอน
โอ้
นอนอยู่ตะหนวดมาปุ๊บเอาเข็มให้
โอ้โอ้สิตกแล้วเด้นี่
เอาเข็มให้เล็มปากกาไปล่ะ
ยังมันเฮ็ดแห้งแต่
อยู่เขาเฮ้ย
ว้าเด้อ
มันแท้กับคนหิว
และลัดหมูกับบ่ทันมัน
โอ้ไปกายหมู่หมู่อยู่พี่ประตูเลยไปกัดกายพูด
อืมกายหมูหมู
กินแจวซะ
เอา มามา เติมพลังได้ป่ะนี่
ได้เขียดกันยังไง
ฮะ
ในถ้วยแล้วเขียด
ปิ้ง
สุกแล้วบ่
ยังแล้ว
เกดดิบ กินได้เลยว่าเกดดิบ
โอ้ยเดี๋ยวกินแล้วไปไหม เอาเจ้าคือบ่ไป
ฮะ
เจ้าคือบ่ไป
คอยมาคอยยองใช่ยองกลัวมาเฮ็ดแตะห้อยเกิบจักที่เป็นอยู่ทางไหนก่อนจักคอยสิเสียบคอยแจไหน
โอ้ยชำนั้นแล้วบ่ลงแล้ว
อีชุดแล้วก็มาหนึ่งเขาดีกว่าเขามา
เอา
เขาก็มาหอดวัน
มามาจำแจ้วจำแจ้ว
เปื่อยหมด
เอาแล้วแหละ
มาหน่อยแม่จำแจว
โอ้ คอยจำนกแล้ว
กินข้าวกินข้าว
นกย่างจะได้
กินข้าวจำแจ้วได้มามาทุกคนมา
นกเข้า
จักนกเอียงแต่
นก
หากินบ่มานมื้อนี้
บ้านเขาเอิ้นนกโขกที่ตาแดงๆ
แม่นกเออนกอันนั้นนกจะนกกดตะแดงอันนั้นนะ นกก๊อกก๊อก
เจ้าเจ้าบ่ไปบ่ตอนแรงนี่ คันบ่ไปแล้วค่อยสิถือไป
คอยอนุญาตแต่ว่า หมู่บ่ให้ไป
ไปแล้วแหละ
แต่ว่าไปก็ไป
บ่แล้วคันเจ้าอยากไปก็ไปคันเจ้าบ่ไปแล้ว ค่อยสิถือไป
ป่าเราเลาะหายิ่งก็เหาะหั่นโอ้ดก
สิพาไปหาเลาะยิงก็ห้องไปไกลได้บัดนี้ได้
โอ้ชุดแผ่นดินก็ไปแล้วนะขอยไป
อืม
จะไปถิ่มก็ก็มาเองได้ปานนี้นะ เขาก็ย่านลงไปเลยเขาว่า
เออ คันใจถึงแล้วไป
เอามาเฮ้ยเอามาเฮ้ย
มันบ่คืออันขี่รถมาได้ไปบัดนี้
เอา เติมพลัง
อืม ไปไปแล่นไล่หมูกูเดี๋ยวนี้
เออมือหน้าน่ะมือมืออื่นแกะห้อย
อ่ะไปหาเบิ่งหอยหมูป่าเนาะทุกคนเนาะ
เออให้เบิ่งห้อยหมูป่า
ไปเชื่อพานโนด
มาดอนมากงันเขาสิไปนั่นเลย ตอนจะสิไปอีกว่ะไปแล้วเราอ่ะเรามาปั่นเขากับแจร้อยห้าบาท เราเรารู้เขาลัดไปก่อนจะผู้ไปจะเผาทับที่นี่แล้วอ่ะ
โอ้ย กินในผ่านไปดีขนาดเลยเนาะ
เขาจงใช้ว่าหมูนะเหมือนเช้า
มาแม่บ่บ่น
เดี๋ยว
มึงกินบ่
กินชาเมยครับ
ยินบอกอันบอล
ฮะ
อยู่ทางนู่นบอลบอลเขานั่งกินหลังขึ้นมาเขาสงสัยว่าหมูนะเขานอนสงสัยผู้เดียวเลย แต่มีคอไม่ฮักบลึมหลดบานหนึ่ง คอยกระพังข้าวหนึ่งได้ยินแต่เสียงแลนปุ๊บไปเลยยังไงเลย
จะประพานกันจัก
อืม อืมก็ไม่
มันสิมันถือกินกว่านะขอยกาว มันก็บ่ไกลดอกก็คอยคอยแน่บ่เห็น
บ่บ่นกบ่เข้า
ฮะ
นกบ่เข้าติ
บ่เขา นกเป้ากับห้องอยู่ทางหลังทางทางทางคอยได้ยินเสียงมันเอาบ่เขา
นกเป่าห้องวุ่นวันวันนี้นี่ด้วยใช่ ก็ก็ให้ละ
อยู่บนไหน เออนี่นี่ฮะ
อืม
ก็กกให้อันนั้นก็ หักไปบ่บ่เคยเห็นมันเข้ากกมาให้จักเทื่อ
อยู่แต่เนาะ
นี่นี่ เอาว่าอยู่หันเชอโอ้ยไปเมื่อวานนี้ ปุ่มพึกๆเชอในกกมาให้อันพาเพิ่นไปนะ
ซื้อมึงด้วยจังหน่อยมันมันโน่เนี่ยเฮ้ย
อืม
ป้ามื้อเช้านี่ซ้ำมวยถึงเนาะ
มันตัวมันต่ำตัวเราจะบึก
ท่านบอลเลย
อืมเอาหอม
เป็นคนว่าบอลมาไกลว่าแรงวาดนี่
ทำแก้วคือบกหอมปลามะนาวบีบด้วยแซ่บ
ยินบ่
กระเดะฮะ
บาบาพวกคนมาไกลแรงวาด
เพชรจะแทนเพื่อน
ตอนเราพาไป เราพลาดบอลคอยพลาดมื้อเช้านี่
อืม
เออได้ผ่านพลาดก็คงว่าควันเราวาดไปมื้อเช้านี่ระวังเด้อได้มื้อเช้านี่ป้านยังบ่อยู่อยู่
มาแล้วแม่จำเจียวนะ
คือว่ามีมะนาว
เจ้าจำอยู่เฮิรนไม่ใช่จำอยู่ที่นะ
แล้วก็ไอ้นี่มันนะ
บ่เราเราก็ได้กินนกเลย
แล้วอะไร อันนี้ข่อย
เราก็จะจำให้ชัด
จี้นกวังหันนี่ หนึ่งเขาแล้วก็จี้นกเลย
คันบ่มีหยังก็เราก็จำนำอยู่เนาะ
อืมกินได้เบิดนะ แต่ปิ้งข้าวจี้ยังเห็ดเหรอเมื่อคืนนี้ ปิ้งกินปิ้งข้าวจี้แบบนั้น
อืม
มีไก่ด้วยมั้ย
ไก่เลย
ชีวิตในผ่านแบบนี้
อืม
จะกินแต่ตัวใหญ่นะตัวน้อยก็ไม่กิน
อืมเอาไปมาได้กินเจล
อืมน้ำแก้ว
ก็ห้องกันนะครับชุลวตอนน่ะ
คือว่า
ถ่ายมาปุ๊บขึ้นทางหลัง
คือว่าโถงโถงแซ่บ
คันคอยบ่มาพี่นะคอยเลาะอยู่แถวบุญนะคอยบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อนะ ไปเรื่อยๆนะ
อืม
ขี่รถเลาะเบิดยางก็จอดรถไว้หิมดงเขาดง รอทั่วดงแล้วออกมาขี่รถเลาะอีกมันถาดมันชิมบ่ค่อยไปผู้เดียวรถ
โอ้ยบ่เมื่อยแล้วขี่รถเลาะ
อ้าวขี่รถไปจอดดงนั่นดงนี้มันดงบ่ได้ใหญ่เนาะ อันย่างกับขาลาปังซางคือกันนะบ่ใหญ่
ไปเลยนี่เฮ้ย
น้ำถือไกล
อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มันอยู่นี่บ่เนี่ยเชฟ
อืม
อืม
อยู่หุ่นเอาไว้มันไปตลอดมันหูจักทางไปเนาะ
เชื่อนาเตะเป็น